เพื่อนเราน่าจะเปิด เฮ้ย โอ้โห โดดมาเลยเหรอ โดดมาแบบนี้แล้วกูกดกันได้ แล้วสวน สวนไง แล้วสวนไง มาดิ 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 กูสวนทุก skill เอาแล้วมาแล้วล็อกเข้าให้ แล้วก็ตีต่อ หลบน้ำแข็งก่อน หลบน้ำแข็ง แล้วกูดึงมา แล้วกูดึงน้ำแข็ง แล้วก็วิ่ง โอ้โห รอดเฉย ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัย ไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง ROV Free Fire PUBG Mobile หรือเกมใหม่อย่าง TFT และ Black Clover Mobile สแกน QR Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว เอาล่ะ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay นะครับ วันนี้มาเล่น Omen นะฮะ เล่น Omen offlane ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะตัว Omen เนี่ย แล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับ offlane นะตานี้ก็เจอเป็นมาลอสนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเอามาเล่น offlane กันบ่อยมากเลยทุกคน <laughs> ทำไมชอบมาเล่นกันนะจริงๆมาลอสไม่ค่อยเหมาะกับ offlane เท่าไหร่มาดิแล้วตีก่อนกดไม่ทันว่ะ เป้าหมายก่อนเฮ้ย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 ชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้วมับหลบหนึ่งทีเกือบตาย <laughs> คือเวลาเราเจอมาลอสอย่างเงี้ยครับ เราต้องกด skill 2ในจังหวะที่เขาปาดให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเรากดได้เขาก็จะทำ damage ได้น้อยมากๆนะครับ เราก็จะสู้ไหว แต่ตอนนี้กลายเป็นเลือดเราน้อยกว่าเลย โดนกดไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นไป มันเพิ่งต้นเกมนะ ยังไงมาลอสก็ไปเติมยากนะครับ ต่อให้แบบเขาได้ฟาร์มได้เยอะๆ ถ้าเกิดเขากดเราไม่ได้ก็ไปเติมยากก็จบนะครับ มันก็จบอยู่แค่เลนนี้นะฮะ เอาละ แต่ว่าป้อมเขาเข้ามาตียากอยู่แล้ว มาดิ ปาดมากูดึงนะ ปาดกูดึงนะ มันไม่โดนหรอก ยากบอกเลย มาลอสจะมาปาดพี่ยากนะ เอาละ แล้วตีก่อนครับ ตีก่อน เดี๋ยวเอาใหม่นะ เราต้องจังหวะให้ได้นะครับ กด skill 2ตอนที่เขาปาดให้ได้นะครับ มาดูกัน ก็ต้องยอมเขาก่อน เพราะว่าเลือดเขาจะเต็มแล้วเราเสียไปประมาณ 30-40% นะครับ มาดิก็ตีก็ตีตี2ที3ที อุ้ยกดไม่ทันอีกแล้ว มาดิก็สู้ อุ้ย เฮ้ยเขาก็โดนแรงอยู่นะ เขาจะ ulti ป่ะ เขาจะ ulti ป่ะ ทุกคนว่าเขาจะ ulti ป่ะ เฮ้ย ulti มานี่คือล็อกในป้อมนะ <laughs> โอ้ยกลับก่อน กลับก่อน กลับก่อนครับ เพื่อนเราน่าจะเปิด เฮ้ย โอ้โห โดดมาเลยเหรอ โดดมาแบบนี้แล้วกูกดกันได้ แล้วสวน สวนไง แล้วสวนไง มาดิ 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 กูสวนทุก skill กดทุก skill เรียบร้อย <laughs> เนี่ยครับ กด skill 2กันได้มันก็ทีเดียวจบๆนะฮะ แล้วก็เพื่อนเราได้มังกรด้วยตานี้ สวยงามอยู่นะ ก็จริงๆมันเล่นง่ายกว่านี้ถ้าเกิดเราไม่พลาดตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็โอเคละนะกลายเป็นได้ 1-0 นะครับ สกอร์เรา แล้วก็เลนบนเป็นยังไงบ้าง แต่ตาเนี้ยทุกคนดู mage ดิ mage ข้างเราเอาพระมาเฉยเลย มันสู้ได้ไหมนะแล้วฝั่งตรงข้ามเตียวเซียนนะฮะ ส่วนข้างเราเป็นพระเฉยเลยมาจากไหนจินน่า เดี๋ยวเราขึ้นเป็นทารอนนะครับ แล้วก็ป่าเราเป็นงานนะเหมือนรอเราแต่ว่าน่าจะได้แค่คีปแหละเพื่อน เฮ้ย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 เอาเปล่าเอาเปล่ามันไม่กล้าว่ะมันไม่กล้าว่ะ มันไม่เดินมาว่ะทุกคนแล้วกูเอาเนี่ยแหละปับล็อกไปล็อกไปแล้วล็อกแล้วเพื่อนเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย บึ้มกด skill 2กันแล้วก็ช่วยเพื่อนตีแล้วก็ดึงเชิงเป็นไงมันจะปาดมันจะปาด <laughs> ต้องดึงเชิงนะครับไม่งั้นเราตายนะเอาตัวเดียวได้ป่ามาอันนี้โคตรคุ้มถือว่าโอเคละไปเพื่อนกลับดีกว่า กลับไปกลับบ้านเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามึงจะมาเฮ้ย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 กด skill 2กันโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยจะ warp ได้อยู่แล้วมันรู้ได้ไงว่าเรา warp ตรงนี้วะทุกคนมันรู้ได้ไงวะ ไอ้มาลอสไอ้เด็กนี่โอ้โห ทุกคนว่ามันเกินไปบ้างมีใครแบบคิดว่ามันเกินไปบ้าง อยู่ก็มาดูดป่าเฉยเลย <laughs> เอาล่ะไม่เป็นไรมันคงแค้นเรานะครับได้สกอร์มา 2-0 แล้วตอนนี้ แล้วก็ carry เราน่าจะไหวนะครับจากที่ดูไหวอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นเอลสุแต่ข้างเรามีต้นไม้ไงมันก็เลยชิวๆนะเอลสุมันแพ้ตัวถึกๆนะครับต้นเกมในเลนอะเพื่อแบบโตโล่เพื่อแบบเนี่ยต้นไม้อะไรเงี้ยสู้เอลสุได้เลยนะ ในจังหวะต้นเกมนะครับเทนก็ด้วยเพราะว่ามันจะซูมไม่เข้านะครับ มาลอสโผล่กลางเราก็วิ่งไปกลางนะฮะไปเอา creep หน่อย ไปเอา creep หน่อย ดึง creep มา แล้วก็เดี๋ยวกลับไปกันล่างตาม step โอเค ป่าแล้วไอ้ป่าเขาก็กำลังวิ่งขึ้นบนนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่มีไฟแล้วเอ้ยมีดักอยู่มีดักอยู่แต่ว่าเราเอามาลอสไงมาลอสมาเจอนะเอาเปล่า เอาเปล่าตอนนี้คือมีทารอนแล้วก็ โดนอ่ะบอกเลยก็โดนอ่ะมาดิกดกันกดกันแล้วตีแล้วตีขู่แล้วตีขู่เอาเปล่า เนี่ยทารอนมาแล้วทารอนมาแล้วโดนนะโดนนะช็อตเนี้ยช็อตเนี้ยอันแน่อันแน่นี่ปาดเหรอ โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคนเดี๋ยวต้องรอให้เขามาใกล้ๆหน่อย ต้องให้ออกห่างมาหน่อยนะครับ มันจะมาปาดคีปอ่ะดึงมาโอเค ครับแล้วเดี๋ยวหาจังหวะล็อกค่ามาล้อเลยนะครับแต่ว่าต้องเป็นจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามไม่มานะ ออกเป็นตัดเลือดต่อ เดี๋ยวขึ้นตัดเลือดต่อนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็มีตัวรีเลือดเยอะเหมือนกัน เห็นปะ มีเทนนะครับมาลอสก็รีได้นะฮะ มาอุ้ยถ้าดึงนี่เอานะถ้าดึงโดนนี่เอานะบอกเลย ถ้าเกิดอย่าไปใกล้ป้อมมากอ่ะทุกคน ฟาร์มไหมครับเพื่อนเราทิ้งไว้1กองให้เรานะ creep เล็กแล้วมาลอสแล้วคือมาลอสแหลมออกมามาลอสแหลมออกมาตรงนี้ ให้เขามาปาดนะครับทุกคนมาปาดนี้เราใส่นะมาดิ นั่นแน่ปาดเอาชิบหายแล้ว mage มาแล้ว mage มันมาอันแน่ ไม่โดนหลอกเพื่อนมาทำไมไอ mage ดีนะไม่วิ่งเข้าไปล็อกนะครับวิ่งเข้าไปล็อกนี่คือโดน mage นะ แต่ว่าถ้าเกิด mage เขาโผล่กลางนั่นไง mage เขาโผล่กลางละ อีกทีนึงโดนนะโดนนะมาลอส หาจังหวะก่อน น่าจะไม่มีใครมาตี dark นะอุ้ยแต่ไปกลางกันหมดเลยอะ ตอนนี้คือไปกลางกันหมดเลย เราก็ต้องวิ่งมารับนะครับ1 wave 1กอง มาล้อมันเห็นป่ะมันเคลื่อนที่ช้าทุกคนเราวิ่งมาทีหลังคือแบบเนี่ยยังเคลียร์ creep สบายๆครับกลับไปกันเนี่ยทุกคนมันชิวๆเลยอะเห็นป่ะมาลอสมันไม่เหมาะกับ offlane นะครับมันต้องเล่นเป็นแบบ โลมมิ่งนะฮะ เขาน่าจะตี creep เล็กอยู่ มาลอสน่าจะตี creep เล็กอยู่ไหนเดินมาดูหน่อย อันแน่มาเปล่าบึ๊บไม่โดนนะครับถ้าโดนนี้ใส่ได้นะไม่เป็นไรเราน่าจะใส่ได้ละใส่ได้ละทุกคนถ้าเกิดแหลมมาดิกูใส่เลยแล้วใส่เลยช็อตนี้กดกันไปก่อนแล้วก็ skill ต่อแล้วตีทุกอย่างแล้วตีทุกอย่างที่ขวางหน้าเรียบร้อยนะครับ <laughs> ได้ป้อมเลยเพื่อนชิวๆเพื่อนมาพอดีว่ะเพื่อนมาบอกว่าขอตีป้อมหน่อย แต่ว่าเราเอาให้หมดแล้ว ต่อไปขึ้น Shield of Loss เลยครับ ออกมา slow หน่อยนะฮะฝั่งตรงข้ามมีเพื่อ carry เป็นเอลสุอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ slow ได้นะครับเวลาแบบวิ่งไล่ฆ่า โอเคเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูให้ตรง L ขวา ไม่มีคนครับ เราน่าจะต้องไปดันบนปะทุกคน อ่ะขึ้นบนขึ้นบน เดินทางไกลครับตอนนี้เดินทางไกลแล้วก็คือมีแท็บเอลสุ ฟึบฟับมือกระตุกกระตุก กระตุกอะไรก็ไม่รู้นะฮะไม่เป็นไร ตีต่อ ไม่รู้เป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่เรา <laughs> เดี๋ยวนี้พักหลังมันมีการกระตุกนะทุกคนทุกคนเป็นกันบ้างปะถ้าเกิดทุกคนไม่เป็นก็แสดงว่าเราเป็นคนเดียวนะครับ คือมันไม่ได้เป็นบ่อยหรอกก็เหมือนกับนานๆเป็นทีแล้วป้อมบนว่างไงป้อมบนว่างแล้ว mage มันตายนะครับ mage ตายต่อด้วย roam ตายอ้าวชิวอะดิตอนนี้ชิวอะดิอ้าวแล้วข้างเราก็ตายตามตายตามแล้วช็อตนี้ มาเปล่ามาเปล่า ไปเปล่าเพื่อนอึ๊บไปไปดิโอ้โหกูแทงป้อมนี่หว่านึกว่าต้นไม้มันเข้าให้ <laughs> อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้เรากด skill 2ออกมาเลย นึกว่าต้นไม้มันเข้าให้นะครับถ้าเกิดต้นไม้เข้าให้เราล็อกได้ ปึ๊บปึ๊บโอเค ตี creep ครับเหมา เหมาเหมา อันนี้เหมาเหมาฆ่าไป3ตัวนะครับอย่าบอกนะจะจบเลยเหรอฆ่าแค่3ตัวเองอะ จะฆ่าแค่นี้เหรอเพื่อน รู้สึกว่าเพื่อนไม่เอาบูกันเหรอ เพื่อนไม่เอาเราก็เอาดิครับแล้วเราก็รอแล้วก็ดึงมา ulti มับเข้าให้แล้วก็ตีต่อกูตีหมดกูตีหมดกูดึงเทนมาด้วยแล้วก็ติดแข็งแล้วก็โอ้โหกด skill 2ทันเกือบแล้วติดแข็งไป2รอบนะครับ ได้ assist เพิ่มมาอีก2ไม่ได้ค่าเลย <laughs> โคตรสวยตานี้นะครับ จังหวะเมื่อกี้ก็โอเคอยู่นะถือว่าไม่ตายนะครับโดนแช่แข็งไป2ตัว2รอบนึกว่าจะตายแล้ว เอาละมาต่อ ต่อไปขึ้นเป็นไกอาอะไรครับเพราะว่า เวทเขาไม่ค่อยเยอะนะถ้าเกิดเป็นเวทเขาเยอะๆเราจะออกทอยนะครับ แต่อันนี้ก็เวทเขาชิวๆ แช่แข็งตัวเดียว ไม่ได้คณามือหรอกเอาไกอามารีเลือดดีกว่าครับ มาแล้วก็ตีเลสต่อ ปึ๊บปึ๊บ ส่วน Omen นี้แบบจริงๆมันมี2สายนะทุกคนจริงๆมันมีแบบพลังแฝงเป็น Holy Summoner แบบที่เราใช้อยู่ตอนนี้กับพลังแฝง Curse of Death นะครับดาบปักเอ้ยไม่ใช่ Curse of Death ดิ <laughs> พลังแฝงดาบปักอ่ะมันชื่ออะไรวะทุกคน Curse of Death มาตี3ครั้งนี่หว่า แล้วก็มีขนมชั้นอีกนะมีขนมชั้นอีกหลายคนก็เล่นกันแต่ว่าเราถนัด Holy Summoner เนี่ยแหละ เฮ้ยเรามาปิดหลังไงแล้วมาไปดีกว่าแล้วกูไปดีกว่า <laughs> โอ้มาปิดหลังแต่ว่าเพื่อนเราไม่อยู่เลยนะครับมอง minimap เมื่อกี้ ก็เลยต้องรีบออก แล้วเหมือนจะมีการบวกต่อหรือเปล่าจะมีการบวกต่อหรือเปล่าแล้วเราวิ่งไปอีกรอบเราวิ่งไปอีกรอบช็อตนี้แล้ว mage มันมา slow เรา mage มันมา slow เราแล้วเราเข้าไงโอ้โหกูเอามาลอสก่อนเลยเนี่ยแหละกูเอามาลอสก่อนตีก่อนแล้วก็มาดิตัวไหนอึ๊บโอ้โหดึงไม่โดนนะครับแช่แข็งกูอีกแล้วไอ้ mage เดี๋ยวกูเล็ง mage แล้วทุกคนรอบหน้าคือเล็ง mage นะครับ mage ตัวแรก ต้องเอามันให้ได้มันแสบจริงๆมันยืนหลังโคตรไกลอ่ะ แล้วมันก็แช่แข็งอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวรอบหน้า เป้าหมายชัดเจนอ่ะเอาเจอพุ่งใส่เฮ้ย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 ตรงนี้มันไกลไปทุกคนเพื่อนเราไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะกลายเป็น 1-4 <laughs> เดี๋ยวก็พอชนะ 1-4 ก็จะบอกว่าเวอร์กันอีกก็ดี เอาละเอาคีปไปก่อนครับเพื่อนเราก็ได้ dark มา ตืบตืบตืบ Omen ก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะแต่ไม่ชัวร์ว่าถ้าเกิดเจอตัวแบบ meta จริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะตอนนี้มันเจอเป็นมาลอสนะครับซึ่งเราสามารถกันมาลอสได้อยู่แล้วนะ skill 2อ่ะ มันก็เลยแบบเล่นง่ายก็เอาตรงๆก็คือเลือกตัวดีอะครับเลือกตัวชนะทางก็อย่างเงี้ยแหละทุกคน <laughs> ขอขิงหน่อยขอขิงหน่อยนะครับเอานั่นแน่ flick ไปเลยมันรู้ถ้าโดนจับนี้มันไม่รอดนะครับมันก็ flick ไปเลย แล้วเขามาเล่นกันอยู่แนวบนนะเราอย่าเพิ่งเข้าสุดนะครับรอไว้รอไว้อันแน่ไอเทนโดดไม่ข้ามมาหนึ่งทีแล้วยังไงไถมาเอาไถมาแล้วไงต่อแล้วหมดไงเพื่อนเรามาปิดอ้าวมึงจะรอดยังไงอะเพื่อนมึงจะรอดยังไงกันอะกูตีแล้วกูตีกูใส่สุดกูใส่สุดโอ้มันไถมาไม่เข้าไม่เข้ากูเอาตัวแทงนี่แหละอูมีทารอนไงมีตัดเลือดมีทารอนมีตัดเลือดมีทารอนมาดิมาดิโฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วมาแล้วล็อกเข้าให้แล้วก็ตีต่อหลบน้ำแข็งก่อนหลบน้ำแข็งแล้วกูดึงมาแล้วกูดึงน้ำแข็งแล้วก็วิ่งโอ้โหรอดเฉย <laughs> โอ้ยหลบน้ำแข็งเสร็จ ดึงกระตุกอันติด้วยนะครับทำให้เขาอันติไม่ได้อ้าวอ้าวช็อตนี้ตายกันหมด จบเปล่าจบเกมเปล่า จบเกมป่ะนะ9 วิว่ะทุกคนเทนเกิดนะครับ6 5ไม่น่าทันว่ะทุกคน ได้ป้อมป่ะดึงมาปึ๊บปึ๊บได้ป้อมป่ะเอาป้อมสักหน่อยรีบรีบตีรีบตีเทนมันเกิดตัวเดียวโอ้โหรีบไปว่ะจบไม่ได้ว่ะทุกคนนึกว่าจะจบได้นะครับ ช็อตเมื่อกี้สวยป่ะทุกคน แต่ว่าสวยอยู่นะได้เป็น top five ได้เลยป่ะ กด skill 2วิ่งหลบแช่แข็งนะฮะ แล้วก็กระตุกเตียวเซียน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เมื่อกี้ที่เราฆ่า ป่าเขาได้ฆ่าหยานได้เพราะว่า Holy Summoner นะครับมันบินไปปิ้ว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  เอาละโอ้โหแถบเยอะมากแถบมันเยอะเกินไปไหม เพื่อนเราเรียกรวมตัวที่มังกรเหรอเฮ้ยจะเอาจริงอะจะเอาจริงอะจะเอาจริงอะกูไปดิกูหนีดิแล้วมัน ulti มากูวิ่งละเพื่อนกูขอโทษโอ้โห ตายนะครับตายยอดนี้ห้าวไปหน่อยเว้ยมันโคตร slow เลยว่ะทุกคนตอนไอ้ท่า ระบายผู้กันมันอะ skill 1อะ แล้ว carry เราแยกดันนะครับ carry เราแยกดันยังไงคนเวียดนามนะเนี่ย เวียดนาม ฮึบฮึบยิงว่ะยิงว่ะยิงไม่สนลูกใครแล้วยิงต่อแล้วแปะ ulti ไปแล้วก็ยังไงเจอหยานอู้หูฆ่าได้แล้วก็โดนทีเดียวตายนะครับเตียวเซียน <laughs> โอ้ มา แล้วก็เราต้องขึ้นเป็น เกาะเกิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเคียวต่อ เฮ้ยทำไมมันยืนค้างวะทุกคนทำไมมันยืนค้างอะเมื่อกี้ งงนะน่ะมันยืนค้างทำไมวะ ไหนดูเอลสุหน่อย ต้องได้เตียวเซียนนะครับเราว่าทำให้เล่นง่ายเยอะขึ้นมากเลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราเข้าไม่ถึงนะได้ตีแต่พวกเทนพวกมาลอส แล้วยังไง2ตัวนี้2ตัวตรงกลางมันจะมาเนียนเปล่า หรือว่าเทนมันจะเดินเข้ามาทุกคนเราตีเล่นๆได้เลยนะต้องปล่อยไปป้อมนอกนะครับปล่อยป้อมนอกไป เพื่อนเราตายอยู่ ยังไง ดักครับ ถ้าตัวนี้โอ้ยเขาขึ้นบนไปแล้วเอลสุอ้าวอันนี้ก็ตัวเดียวดิอันนี้ก็ตัวเดียวดิเทนอย่างนี้ตัวเดียวดิเฮ้ยปรับดึงมาแล้วมัน ulti แล้วโอ้โหเรารอมัน ulti แล้วค่อย ulti ต่อที่ไหนได้แม่งมันมี skill โอ้โหมี skill หนึ่งอีกนะครับ คือถ้าเกิดเรากระตุกปุ๊บแล้วเรากด ulti เลยอ่ะกลัวมันจะกด ulti สวนนะครับซึ่งกลายเป็นเราล็อกไม่ติดนะครับก็เลยรอโอ้ไม่เป็นไรพลาด1ตัวถือว่าอด kill ไป1ตัวนะครับ <laughs> กดพลาดนะฮะ แหมใครจะไปรู้ว่ามัน ulti ปุ๊บแล้วมันมี skill 1ต่ออีก ถลายเลยหน้าถลายเลยแล้ว เอาครับ cooldown มาแล้ว5วิแล้วเพื่อนเราบวกเราปิดหลังช็อตนี้เราวิ่งไปปิดหลังนะครับวิ่งไปปิดหลังแบบนี้แล้วเอลสุเกือบตายกูกด skill 2 flick ตีเรียบร้อย1ทีพอ1ทีพอไอ้นั่นเสียช็อกแล้วด้วยแล้วก็ดึงมาครับมาดิมาดิเอ้ยต้นไม้ตบบ้องหูตายวะ แรงจัดนะฮะเอาละ ขอหน่อยขอหน่อยกูล็อกเลยตัวไหนก็ได้เนี่ยกูตัวไหนก็ได้กูเอาหมดกูใส่หมดกูใส่หมดตีสองตีสองสยองขวัญเอาเทนก่อนแล้วกูตีเทนก่อนอุ้ยสวยมากเพื่อนมันปัดมันดันเราทำให้ไม่โดน skill มาลอสนะครับเปลี่ยนปุ๊บซื้อเคียวแล้วก็บวกต่อเฮ้ยมีโดดอีกแล้วมาลอสมีโดดอีกแล้วแล้วปาดมาไม่โดนช็อตนี้ก็ดึงมาแล้วก็ตีเรียบร้อยได้1 kill นะครับค่า9ตัวไปแล้วค่า9ตัวไปแล้วเรียบร้อยจบเกมวะเนี่ยอ้าวจบเกมนะครับโอเค Omen ก็ยังโหดเหมือนกันนะเนี่ยเล่นง่ายด้วยนะครับ ตานี้ใครจะ MVP นะไหนมาดูหน่อยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะฮะเอาละแล้วก็ใครที่อยากเห็นเล่นตัวอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเฮ้ย MVP ตานี้ MVP นะครับเฉยเลยปกติเล่น Omen ไม่ค่อยได้ MVP นะ เพราะว่ามันอยู่ offlane นะครับโอเค915สกอร์ตานี้ไปก่อนละบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกัน
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด